ความรักอบอวล หมากปริญ สวมแหวนขอคิมเบอร์ลี่แต่งงานแล้ว บินไปโชว์ความหวานที่ยุโรป โดยมีเหล่าเพื่อนสนิท บินไปพร้อมหน้า ทำให้แฟนๆนะคะต่างก็ลุ้นว่าจะมีข่าวดีระหว่างหมากปริญและคิมเบอร์ลี่หรือไม่ ซึ่งล่าสุดนะคะ คู่รักคู่หวานก็ออกมาเผยข่าวดีแล้วล่ะค่ะ สวมแหวนขอแต่งงานกันเป็นที่เรียบร้อยโดยหมากนะคะ ก็ได้โพสต์ทางอินสตาแกรมเช็คอินที่สวิตเซอร์แลนด์นะคะ แล้วก็ระบุว่า พวกเราตัดสินใจที่จะอยู่ด้วยกันตลอดไป ใช่ครับ ผมพร้อมแล้ว และเราพร้อมแล้ว และทางด้านคิมเบอร์ลี่นะคะ ก็ได้โพสต์อินสตาแกรมเช่นเดียวกันนะคะ Say yes หนุ่มหมากเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดและความรัก โดยมีเหล่าเพื่อนสนิทนะคะ เข้ามาคอมเมนต์กันเป็นจำนวนมากเลยล่ะค่ะ โดยการเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานในครั้งนี้นะคะ ก็มีคู่รักสาวยาย่าอุรุสยา และณเดชน์เป็นสักขีพยานในครั้งนี้ด้วย ในขณะที่ยาย่านะคะ ก็โพสต์รูปภาพร่วมกลุ่ม และรูปภาพโมเมนต์สวมแหวน ด้วยความดีใจ นักแสดงสาวคนสนิทอย่างมากกี้ราศีก็ได้ตัดต่อภาพของตนเอง และสามีป๊อกจิราธิวัฒน์ลงไปในภาพนั้นด้วยนะคะเหมือนกับตัวเองนั้นนะคะ ได้อยู่ร่วมเป็นสักขีพยานในวันนั้นด้วยเลยล่ะค่ะ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ ขอบคุณค่ะ